โลโลอ่ะโอเคท่านผู้ชม มาครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับหยองเองในช่องโคตรหยอง X สอง กับคลิปดึกวันนี้นะครับปั่นยูท เออไม่ใช่ยูทคนดูกับยูทผมนะไม่ใช่ปั่นยูทคนดูนะแต่แต่มียูทคนดูนะผมฝั่งซ้ายนะฮะเป็นยูทคนดูนะครับส่วนฝั่งขวานะครับเป็นยูทของผมเองนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามายูทชนยูทหรือศึกเกมชนเกมนั่นแหละนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกันเนาะมานะครับ ไปฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะใครเข้ามารับชมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยและกันเนาะก็รับชมคลิปให้สนุกนะครับรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้ทำตามไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับก็วันนี้เป็นยูท จากคุณ ยุทธ ยุทธกรนะครับอ่ายุทธกรนะผมอ่านไม่ผิดแน่นอนนะครับผมอ่านภาษาอังกฤษเก่งละ อืมนะฮะเออยุทธกรนะครับก็เออนามสกุลไม่ต้องแล้วกันเนาะเออนะครับก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันนะผู้ชมนะเลือกเป็นเกมผู้สาวแล้วกันผมเรียกเกมนี้ว่าผู้สาวนะฮะอืมนะเดี๋ยวดูว่าดูดูว่าเป็นยังไงนะครับฟังได้หรือเปล่านะผู้ชม นะครับฝากกดไลค์ฝากติดตามอย่างที่บอกนะครับอุ้ยของผมมาแล้วว่ะ เออรอบดึกผมก็จะขอนั่งเล่นแบบชิลๆหน่อยแล้วกันนะครับชิลๆหน่อยนะครับผมเออ โอ้ดูยุคนดูดิ อืม คือถ้าถึงพันห้าเลิกเลยนะครับไม่ว่าฝั่งไหนถึงก่อนก็แล้วแต่นะครับ โอ้ เกมนี้ผมจริงๆผมก็ชอบมันอยู่นะ จริงๆตอนมาแรกๆนี่ผมแอบอยากอยากมาเล่นบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ มีเป็นมันเป็นเกมโปรดใครไหมเนี่ยเกมเนี้ยเออกลายเป็นเกมโปรดใครหรือเปล่านะครับคอมเมนต์บอกบอกกันได้นะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝั่งขวาจะลงฟรีเกมว่ะ อุ้ย cover สาม ฝั่งนี้ก็คิวปัดเคปัดอุ้ยคูณสิบ เสียดายมันปัดน้อยไปหน่อย เออ เออลืมบอกไปวันนี้อาจจะไม่ได้เดินเบ็ดหนึ่ง สอง สามแบบนั้นนะครับคือเจ้าตัวบอกว่าแบบว่าขอแบบกระโดดเบ็ดหน่อยนะครับอันนี้เจ้าของยูทบอกมานะครับว่าแบบวันนี้ศึกเกมชนเกมนะฮะเออเป็นยูทของเขาเองนะเขาบอกว่าอยากได้แบบว่ากระโดดเบ็ดเร็วๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าเขาแบบว่า ไม่อาจจะไม่ชอบการค่อยๆเดินเบ็ดเนาะเพราะว่าบางทีเขาเขาวิเคราะห์เนาะมีการวิเคราะห์ด้วยนะวิเคราะห์มาว่าบางทีเนี่ยเนี่ยผมปรับมา bet สองเนี่ยบางที bet สองมันแตกแล้วนะครับเพราะงั้นเขาอยากจะให้แบบว่ากระโดด bet นิดนึงอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะงั้นผมจะข้ามไป bet สามแล้วก็ bet ห้าเลยเนาะเอาอย่างนั้นแล้วกันนะฮะไป นะผู้ชม พร้อมแล้วก็จัดไปนะครับ มา เออเอางี้เลยนะจัดไปครับ <coughs> ปังปังปัง ปังปังปัง ยังไง เอาจริงๆมันมันสูสีกันอยู่แล้วนะศึกเกมชนเกมหลายต่อหลายครั้งเนี่ยเราเล่นเนี่ยเราจะเห็นความสูสีกันแต่ว่าสักประมาณสิบนาทีบวกๆเนี่ยเราจะเราจะจะเราจะได้เห็นแล้วว่ายุทธไหนจะมายุทธไหนจะหายนะครับ เออ อ่ะบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อใครที่แบบเข้ามารับชมใหม่นี่เป็นศึกเกมชนเกมนะครับผมเป็นการเล่นในเว็บเดียวกันนะครับแต่คนละยุทธนะครับปั่นเกมเดียวกันปั่นเหมือนเหมือนกันนะครับก็เปรียบเทียบกันให้ได้เห็นกันอันนี้ยูทผมนะฝั่งขวายูทซ้ายยูทคนดูนะครับเออเผื่อใครเข้ามาใหม่จะบอกว่าเออยูนหยองคงแตกดีเลยสิบอกเลยนะครับว่าในศึกเกมชนเกมผมไม่เคยชนะคนดูได้เลยชนะในที่นี้คือยูทคนดูเสียและผมแตกนั่นเองไม่มีเลยมีแค่เสมอกันแบบว่าแตกทั้งคู่นะครับหรือจะเป็นยูทคนดูแตกไปเลยนะส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับเชื่อไหมตั้งแต่ ชนเกมมาแบบว่าแบบว่ายูทคนดูกับยูทผมผมยังไม่เคยแตกฝั่งเดียวแล้วยูทคนดูเสียเลยนะ เออจริงนะแต่ตอนนี้มันสูสีมากเลยดูดิ โคตรจะสูสีนะผู้ชม สูสีไปไหนอะพี่ชาย นะฮะอามาเบ็ดห้านะผู้ชมขอสลับเสียงเกม ตามความต้องการของยูทคนดูเอ่อจะของเจ้าของยูทนะครับ ไป อ่ะตรงนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากติดตามกันด้วยนะครับท่านผู้ชมขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามกันด้วยละกันนะบอกกันทุกวันเลยนะฮะ บอกกันทุกห้านาทีนะฮะเออนะแป๊บนึง <laughs> เออก็ก็ก็พยายามที่จะบอกจะพูดไอ้ให้ขอร้องแล้วกันขอร้องนะฮะเออตอนนี้จะหนึ่งแสนซับแล้วนะในช่องหลักช่องรอง สามหมื่น นะครับ อืมขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับโอ้ยุทธคนดู ไหลลงละ หลุดสองร้อยเลยดิท่านผู้ชม ยุทธคนดูหลุดหลุดหลุดลงมาเหลือสองร้อยแล้วครับจะเข้าฟรีจะเข้าฟรีจะเข้าฟรีเข้าไหมจะเข้าไม่เข้า ยังไม่เข้านะครับ โอ้โห เอาปัด ยังไง ยุทธผมนี่อยู่สามร้อยสามสิบห้าเริ่มที่เริ่มมีข้อแตกต่างกันแล้วแต่ บอกไว้ก่อนนะครับยุทธที่แบบว่าเหมือนจะเสียเหมือนจะเสียก่อนอะนะสุดท้ายชอบแตกนะในศึกเกมชนเกมนี่นี่เก็บสถิติมาฝากกันเลยนะเนี่ย เออ อืมแต่ก็ไม่ได้ห่างกันมากว่ะสูสีอยู่ที่บอกแล้วเสียทั้งคู่เนี่ย อืม อืม เคมา ฝั่งนี้เคมายุทธคนดูได้ เอ สามสิบเจ็ดบาท โอ้โห สองร้อยน่าจะจบ ตรงนี้น่าจะได้ต้องไปต่ออยู่ท่านผู้ชม น่าจะต้องไปต่ออยู่เอามา เบ็ดหกนะครับ เบ็ดนี้ผมจะไม่ข้ามแล้วกัน นะครับผมนี่ มาลืมจับเสียง ฝั่งนี้หน่อย โอเค โอเคห้าสิบหมุนห้าสิบหมุนไป อู้ ทรงจะเสียทั้งคู่เลยว่ะ ยังไงล่ะครับท่านผู้ชมแบบนี้ นะฮะแบบนี้ยังไงดี นะครับเหมือนจะแบบว่าโดนทั้งคู่เลยโอ้ของผมก็กำลังลงเหมือนกันนะยุทธผมนะ ส่วนยุทธคนดูก็ ไปนานแล้วนะครับผมหลุดลงมาสองร้อยนานแล้ว ไม่มีแตกนงแตกนอกไม่มีฟรีกงฟรีเกมเลยเหรอ เออ สองใบปัดขึ้น ปัดขึ้น แล้วก็จบโอ้โหยับเลยท่านผู้ชมยุทธคนดูนี่ยิ่งจับ นะฮะ อื้อหือ ยังไงโอ้ เอาเจไม่พักเลยเอาเจไม่พักเลยปัดหนึ่ง คูณสองอัดเข้าไปอีก ฝั่งนี้ก็ยังไงยุทธผมนี่ หมดแล้วยุทธผมจะหมดแล้วโอ้โหวันนี้วันอะไรวะเนี่ย ทำไมโอ้โหวันนี้ผมลบแล้วว่ะจากที่ผมว่าผมจะไม่ลบนะวันนี้ผมขออนุญาตอุ้ย เดี๋ยวยุทธคนดู อู้ เดี๋ยวนะแล้วในระหว่างที่ยูทผมหมดยูทคนดู big win หรือเปล่าเนี่ยผมว่า mega อืม super super เรียบร้อย เอา เอาเปรียบกันปะเนี่ย <laughs> อ๋อยินดีด้วยแล้วกันใกล้ถึงเป้าหมายแบบนี้นะเรามารอร่วมยินดีกับยุทธคนดูดีกว่าอ่ะเดี๋ยวยุทธผมผมขอหมุนให้หมดเลยนะอ่ะหมดจริงด้วยไอ้เหี้ย เออ นะครับเอาเหลือเก้าร้อยฝั่งยุทธคนดูนะครับ เอามาเรามาลุ้นให้มันถึงพันห้าท่านผู้ชมนะครับจะถึงไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ <laughs> เออยุทธผมแม่งหมดยุทธคนดูแม่งแตกเฉยนะครับหมดคือประเด็นไม่ใช่อะไรนะยุทธคนดูดันมาพุ่งขึ้นตอนผมหมดพอดีไงโอ้โห เฉียบแหลมจริงๆนะครับ โอ้ย เอาจะได้ไหม ลองเดาเล่นๆกันดูท่านผู้ชมนะถึงตรงนี้อย่าเพิ่งรีบไปดูตอนจบนะครับผมเก้านาทีกำลังจะสิบนาทีแล้วท่านผู้ชมคิดว่าได้ไหม เออคิดว่าจะได้ไหมนะครับผมลองเดาเล่นๆดูนะครับอ่ะมาผมจะไปที่เบ็ดแปดแล้วกันเนาะ ไปเดี๋ยวขอสลับเสียงเกมก่อนแล้วกันนะครับ มา โอเค มาเสียงเกมมาอยู่ฝั่งซ้ายแล้วนะฮะไปครับ อืม โอ้ เก้าสิบประมาณหกร้อยอะเนาะ คือจริงๆไม่ต้องถึงห้าร้อยก็ได้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย อย่างเงี้ยก็โอเคนะครับ เอออันนี้ผมตกลงกับเจ้าของยูแล้วนะว่า หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเพราะมันเป็นกติกาของศึกเกมชนเกมอยู่แล้วเนาะ หิวข้าวว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจบนี่ก็ต้องไปนั่งตอบไลน์แล้วก็กินข้าวไปด้วยแล้วนะครับใครที่ทักอะไรมารอหน่อยนะครับเออว่าผมแจ้งหน่อยแล้วกันว่าเออหลายคนบอกว่าผมไม่ค่อยตอบไลน์จริงๆผมตอบทุกวันนะครับและตอบรัวด้วยถ้าผมได้เริ่มตอบนะครับย้ำว่าถ้าผมได้เริ่มตอบนะผมจะเริ่มตอบประมาณหกโมงถึงทุ่มหรือทุ่มหนึ่งลากยาวไปจนถึงประมาณเที่ยงคืนห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับแล้วแต่วันนะบางวันถ้าผมเหนื่อยมากๆอาจจะ สามสี่ ทุ่มผมอาจจะไปแล้วนะครับเออเพราะงั้นท่านผู้ชมนะครับผมถ้าผมได้เริ่มตอบผมตอบทุกคนแล้วผมตอบหมดตอบรัวนะครับตอบได้นะครับเออเพราะงั้นใครที่ทักมาระหว่างวันแล้วผมไม่ตอบอย่าเพิ่งน้อยใจอย่าเพิ่งแบบว่า เออว่าผมไม่ตอบนะผมจะตอบอยู่นะผมตอบเป็นเวลานะเพราะว่าในช่วงกลางวันเนี่ยผมจะนี่แหละนั่งปั่น slots อยู่นี่แหละก็เลยไม่ได้ตอบนะส่วนในช่วงดึกๆแบบว่าตีหนึ่งตีสองเนี่ยไม่ต้องห่วงครับไม่ตอบแน่นอนนะครับ <laughs> ผมก็อาจจะปั่น slots อยู่เหมือนกันหรือผมก็ก็อาจจะนอนแล้วนะครับก็แล้วแต่วันเพราะงั้นอย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจนะว่าแบบว่าทักมาแล้วหยองแม่งไม่ค่อยตอบเลยนะต้องก็ต้องพูดตรงๆว่าตอบอยู่แต่ตอบช้านั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ เออเดี๋ยวนะ ผมดูเวลาก่อนผมต้อง ผมหิวข้าวตอนนี้กินอะไรดีวะแม่ไม่รู้ทำอะไรไม่เนี่ย นะครับอ่ะเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวจบอุ้ย หันกลับมาปัดคูณคูณสิบโอ้หกสิบบาทเดี๋ยวจบสามสิบโมงนี้ถ้าไม่มาเดี๋ยวผมจะปรับไปที่เบ็ดสิบเลยแล้วกันนะครับขออนุญาตแล้วกันเนาะอันนี้ยูคนดู ก็คงแจ้งมาแล้วเรียบร้อยแล้วแหละนะว่าอยากได้แบบเบ็ดแพงๆผมก็จะจัดให้เลยแล้วกันนะครับ ยังไม่ได้เล่นฟรีเลยเอาจริง นะครับ เออ ไม่ได้เล่นฟรีเลยนี่หว่า ทั้งสองยูทเลย โอ้ หนักหน่วงเหมือนกันนี่หว่า อ่ะ ยี่สิบหมุนครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นเบ็ดสิบกัน นะฮะ โอ้โห ไม่มาละ สงสัยต้องไปลุ้นเบ็ดสิบจริงๆ เอาสามตัวไหม สามตัวใช่ไหม ลืมไปดิ อ้าว ฟรีเกมนี่ว่า สามตัว เออ ผมนึกว่าสี่ ลืม นึกว่าสี่ตัว จริงๆสามตัวได้ โอเค อย่างนี้หวานหวานปะเนี่ย หวานหวานปะเนี่ย เจ็ดร้อย ประมาณแปดร้อย ถ้าได้นะ ประมาณแปดร้อยนี่จบเลยนะครับ แปดร้อยนี่จบเลย เอามาลุ้นกันท่านผู้ชม โอ้คูณสิบห้าด้วย เท่าไหร่อ่ะ เอาอีกแล้วเหรอ ยุคนดูอ่ะ แตกอีกแล้วเหรอ อิจฉาว่ะ ปั่นยุคนดูแตกบ่อยมาก ทำไมไม่เอาดวงตรงนี้มาแบ่งให้ผมบ้าง แต่ก็ยินดีด้วยนะ ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วย ยินดีด้วย โอ้โห <laughs> อะไรอ่ะ คือปั่นยุคนดูแตกบ่อยมากท่านผู้ชมผมเนี่ย ผมหมายถึงผมเนี่ย ผมปั่นยุคนดูแบบ เฟี้ยวมากอ่ะ เฟี้ยวมาก เอาตรง เอาเรื่องจัดนะท่านผู้ชม โอ้อะโอเคครับ แตกจริงท่านผู้ชม เฮ้ย หนึ่งพันถ้วนๆ ไม่ขาดไม่เกิน เอาเรื่องจริงๆ เลิกดิครับ รออะไรนะฮะ ต้องบอกว่าสุดจัดปั่นยูทคนดูไม่ว่าจะเป็นปั่นยูทคนดูจริงๆ หรือว่าศึกเกมชนเกมที่มียูทคนดู ไม่แตกบ่อยมาก โอ้โห ผมนี่ไม่รู้เหมือนกันนะ ตั้งแต่ผมเล่นยูทคนดูมาก็มีแตกบ้างเสียบ้าง แต่ว่าส่วนมากมันออกหน้าแบบว่าแตกบ่อยนะครับ เออ อ่ะ โอเค พอละ เดี๋ยวผมไปกินข้าวดีกว่า ท่านผู้ชมยินดีกับเจ้าของยูทด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยแล้วกันนะ ในช่องหลักจะ อ่า ส่ง ส่งโคตรหยองไปถึงแสนซับหน่อยนะครับผม แล้วก็ช่อง เอ็กซ์ สอง ตอนนี้ สามหมื่น แล้วก็ส่งมันไปสัก ห้าหมื่น หน่อยแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมมาถึงทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวไว้เจอกันนะผู้ชม บ๊ายบายครับผม เจอกันครับ บ๊ายบายครับ